สวัสดีพี่น้องที่รัก เรายูริเอล ผู้มีเปลวเพลิงแสงสว่างแห่งปัญญา และความรักที่บริสุทธิ์ เรายินดีที่ได้พบคุณ ผู้มีความรัก ความเมตตา และมีปัญญาที่เบ่งบาน สว่างไสวออกจากกลางใจจักระสี่กระจายออกไปทั่วโลกและจักรวาล ปัจจุบันขณะ ระยะทางเวลาระหว่างฟ้าดินคนรวมเป็นหนึ่ง พวกเราชาวฟ้าได้ลงมาทำภารกิจบนภาคพื้นดิน เสมือนเป็นถิ่นที่เราเคยอาศัย พวกเรามีความสุข มีความเบิกบาน ที่ลงมาบนโลกแม่ไก่อา และยินดีเป็นกำลังหนุนเสริม เคลียร์คลีน รักษา เยียวยา ให้คุณพ้นจากความทุกข์ เรายินดีที่ได้พบคุณในวันนี้ ขณะนี้ ชาวโลกที่น่ารัก คุณอย่ากังวลสงสัยกับสิ่งใด จงเข้าหาภายใน อยู่กับปัจจุบันขณะ เราผู้มีเปลวเพลิงแห่งปัญญา และความรักที่บริสุทธิ์ จะเยียวยา ล้างบาป ล้างกรรม ปมในใจ ล้างมนต์สะกดภายใน และพาจิตวิญญาณของคุณกลับบ้าน สู่ความเป็นอิสรภาพอันเป็นนิรันดร์ ความรักคือกุญแจไขประตูแห่งอิสรภาพ ที่จะนำพาคุณออกจากมายา หากคุณมีปมมืดดำในใจ จงนึกถึงเราอยู่กับปัจจุบันขณะ จินตนาการ เกิดการตระหนักรู้ เปลวเพลิง แสงสว่างแห่งปัญญา เป็นวงกลมล้อมรอบตัวคุณ สว่างจ้า ส่องสว่าง เข้าหาภายใน จักระสี่ ทุกอนูเซลล์ ดี เอ็น เอ สิบสอง คู่สาย และเคลียร์คลีน ปมปัญหาภายใน ให้สะอาด ผ่องใส เพียงคุณเชื่อใจ วางใจ พวกเราชาวฟ้าจะอยู่เคียงข้างและคอยหนุนเสริม ด้วยความรักความปรารถนาดีจากเรายูริเอล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ